เรื่อง อุ้มรักเจ้าหัวใจ ผู้แต่ง แพรธาร พากย์เสียงโดย กีรติ บทที่สอง อุ้มบุญ
ฮัลโหลครับคุณปู่ ตินผลตรวจของปู่ออกแล้วนะ หมอตรวจเจอเนื้องอกขนาดสามเซนติเมตรที่ลำไส้ของปู่ อะไรนะครับคุณปู่ หมอตรวจเนื้องอกที่ลำไส้เหรอครับ แล้วต้องรักษายังไงต่อไป
ตินถามอย่างเป็นกังวล
หมอบอกว่าเดี๋ยวต้องผ่าตัดออกแล้ว เอาชิ้นเนื้อไปตรวจอีกทีว่าเป็นแค่เนื้องอกหรือเป็นมะเร็ง แบบนี้เท่ากับว่าปู่ต้องทำใจเอาไว้ก่อน เพราะหากเป็นมะเร็งขึ้นมาคงทำได้แค่รักษากันไปตามอาการ
ตินนิ่งอึ้งไปชั่วขณะเมื่อได้ยินเช่นนั้น แม้จะยังไม่รู้แน่ว่าคุณปู่เป็นเนื้อร้ายหรือไม่ แต่ใจเขาก็หายไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวผมไปหาคุณปู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้เลยดีกว่าครับ ผมอยากคุยกับคุณหมอด้วย ไม่ต้องหรอก หมอให้ปู่กลับบ้านได้เพราะอาการไม่หนักอะไร นัดผ่าอีกทีอาทิตย์หน้า ตอนนี้ปู่อยากให้ตินรีบคิดเรื่องแต่งงานมีหลานให้ปู่ดีกว่า ปู่ก็ไม่อยากบังคับเราหรอกนะ แต่ถ้าตรวจชิ้นเนื้อเราเป็นมะเร็งขึ้นมาจริงๆ ปู่คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน ปู่อยากให้ตินรีบมีครอบครัวมีคนดูแล และมีทายาทก่อนที่ปู่จะตาย เราทำให้ปู่ได้ไหม แต่ผมยังไม่เจอคนที่อยากแต่งงานด้วยเลยนะครับ ของแบบนี้มันคงปุบปับไม่ได้ เพราะคุณปู่เคยบอกผมว่าหากจะเลือกผู้หญิงคนไหนเข้ามาในชีวิตต้องเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ และสามารถอยู่กับเราได้ทั้งยามทุกข์และยามสุข ซึ่งผมก็ยังหาไม่ได้เลย ถ้าอย่างนั้นใช้วิธีอุ้มบุญดีไหม ปู่เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เสียเงินเท่าไรปู่ไม่ว่า แค่ขอให้ได้เห็นหน้าลูกของตินก่อนตายปู่ก็พอใจแล้ว
ตินไม่ต้องเสียเวลาคิดเลยสักนิดเมื่อถูกยื่นข้อเสนอนี้ เพราะคุณปู่อยากให้เขามีทายาทมาตลอด แต่ติดที่เขายังหาคนที่จะมาเป็นภรรยาไม่ได้สักที หากคุณปู่อนุญาตให้อุ้มบุญได้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ได้ครับคุณปู่ ผมจะรีบโทรหาเพื่อนที่เคยทำมาก่อนทันทีเลยครับ จริงแล้วหลานรัก ขอบใจเรามากนะติน ไม่เป็นไรครับ อะไรที่ผมทำให้คุณปู่ได้ผมก็จะทำ เราไม่เคยทำให้ปู่ผิดหวังเลยจริงๆ ได้เรื่องยังไงบอกปู่ด้วยนะ ครับ น่าจะได้เรื่องคืนนี้แน่นอน เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่าให้ฟังที่บ้านนะครับคุณปู่ ปู่จะรอนะ ครับผม
หลังจากวางโทรศัพท์ตินก็หันไปกล่าวกับหญิงสาวอีกครั้ง
ฉันขอเวลาโทรศัพท์อีกไม่เกินสิบห้านาทีรบกวนเธอรอก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ น้ำรินพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ เมื่อสักครู่เธอได้ยินทุกอย่างแล้วว่าปู่ของเขาอยากให้หาคนมาอุ้มบุญ และคุณตินก็คงกำลังโทรหาเพื่อนเพื่อสอบถามเรื่องนี้ แต่พอคุยโทรศัพท์แล้วดูสีหน้าเขาไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งเธอไม่รู้ว่าทำไม เพราะเธอได้ยินไม่ถนัดนัก เมื่อเขาเดินออกไปคุยไกลขึ้น ตินใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีอย่างที่บอกอีกฝ่ายไว้ก่อนจะเดินกลับมาคุยกับเธอต่อ
ขอโทษทีนะวุ่นวายไปหน่อย มาพูดเรื่องของเราต่อได้แล้วล่ะ
แต่สีหน้าคุณไม่ดีเลยนะคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เมื่อครู่ได้ยินคุณคุยกับปู่ คุยกันเรื่องที่ท่านป่วยและการอุ้มบุญ ขอโทษนะคะที่เสียมารยาท แต่พอดีคุณคุยอยู่ใกล้ๆน้ำเลยได้ยิน
น้ำรินถามอย่างเป็นห่วง ตินมองใบหน้าหวานพลางถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะเล่าเรื่องเมื่อครู่ให้เธอฟัง ทั้งที่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องเล่า
คุณปู่ของฉันต้องผ่าตัดเนื้องอกที่ลำไส้อาทิตย์หน้า ท่านห่วงว่าเนื้องอกนั้นอาจจะเป็นมะเร็งเลยอยากให้ฉันรีบแต่งงานมีลูก แต่ฉันยังไม่มีแฟนดังนั้นท่านจึงเสนอวิธีอุ้มบุญ ฉันอยากได้ผู้หญิงที่อยู่ไม่ไกลมากเพราะอยากดูแลลูกตอนที่อยู่ในท้องของคนที่อุ้มบุญด้วย แต่คนที่อยู่แถวนี้กลับมีคิวอุ้มบุญให้ชาวต่างชาติแทบทั้งหมด แต่ถ้าเป็นเจ้าอื่นเพื่อนฉันก็ไม่ค่อยไว้ใจนะ ต้องเช็คดีๆ เพราะบางเคสก็มีปัญหาเรื่องฟ้องร้องกันทันที หรือเรียกเงินเพิ่ม ไอ้เรื่องเงินฉันไม่กลัวหรอก กลัวเรื่องเดียวคือคลอดแล้วจะไม่ได้ลูกมา หรือว่าเรื่องฝ่ายแม่จะไม่ยอมยกลูกให้ คุณปู่ค่อนข้างจริงจังเรื่องนี้ ฉันไม่อยากให้ท่านผิดหวัง
ตินพูดกับเธอไปตามตรง เมื่อฟังแบบนั้นน้ำรินก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้
เออถ้าคุณตินไม่รังเกียจ น้ำจะขอเป็นคนอุ้มบุญให้ลูกของคุณได้ไหมคะ ค่าจ้างแลกกับค่าผ่าตัดของยายก็ได้ค่ะ คุณตินจะได้ใกล้ชิดกับลูกตามที่ต้องการ และไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะมาฟ้องร้องอะไรทีหลังด้วยค่ะ ถ้าคลอดลูกให้คุณแล้ว น้ำจะไม่กลับมายุ่งอะไรกับลูกอีก
เธอพูดจริงเหรอน้ำริน
ชายหนุ่มมองเธออย่างมีความหวัง
จริงค่ะคุณติน
นี่ที่เธอบอกว่าต้องจ่ายทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่
เหลือที่ต้องจ่ายประมาณเก้าแสนกว่าบาทค่ะ
แม้ไม่เข้าใจว่าเขาถามทำไมแต่เธอก็ตอบเขาไปตามความจริง
ถ้าอย่างนั้นฉันจะจ่ายหนี้ให้เธอทั้งหมด และจ่ายอีกหนึ่งล้านบาทถ้างานสำเร็จ เธอจะตกลงรับงานนี้ไหม
คุณตินให้มากเกินไปหรือเปล่าคะ ปกติที่น้ำเคยเห็นในข่าวรับอุ้มบุญเขาจ้างกันไม่กี่แสนบาทเองนะคะ
นั่นคงเป็นราคาที่แม่เด็กได้จากบริษัทอีกที เพราะมีค่าดำเนินการและหักหัวคิว แต่เมื่อกี้ที่ฉันคุยกับเพื่อน มันบอกว่าให้เตรียมเงินไว้ประมาณหนึ่งล้าน ที่เกินมาถือว่าฉันตอบแทนน้ำใจของเธอ
ตอบแทนเป็นล้านนี่นะ
คุณตินคะ น้ำว่ามันมากเกินไป
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ตกลงตามนี้นะ พรุ่งนี้เรามาทำสัญญากัน จะได้รีบให้หมอรักษายายของเธอ แล้วเราจะได้ไปตรวจร่างกายเพื่อเตรียมตัวมีลูกด้วย
เขาดักทางเธอเอาไว้และไม่ยอมรับฟังอะไรอีก
ค่ะ
ใบหน้าหวานแดงซ่านไม่กล้าสบตาเมื่อเขาเอ่ยถึงเรื่องลูกน้ำรินได้แต่ยอมรับแม้เธอจะรู้สึกว่าจำนวนเงินมากเกินไปก็ตามวันต่อมาอะไรนะน้ำเอ็งรับจ้างอุ้มบุญให้คุณตินอย่างนั้นเหรอยายน้อยถามหลานสาวอย่างตกใจแม้หลานจะอธิบายขั้นตอนการฝังตัวอ่อนเข้ามดลูกอย่างปลอดภัยอะไรนั่นให้ฟังโดยละเอียดก็ตามทีแต่เพราะการทำแบบนี้ของหลานต้นเหตุคือตนเองยายน้อยจึงไม่อยากจะรับมัน
ใช่ค่ะยาย น้ำขอโทษนะคะที่ไม่ได้ปรึกษากับยายก่อน แต่โรคหัวใจของยายหมอบอกว่ารอได้อีกไม่นาน มีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่เราจะได้เงินมารักษายายและปลดหนี้ได้ นอกจากนี้ยังเหลือเงินอีกจำนวนหนึ่งซึ่งมากพอที่จะทำให้เราสองคนอยู่สบายขึ้น น้ำไม่อยากให้ยายต้องทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำอีกแล้ว
ถ้าเพื่อให้ยายผ่าตัดแล้วเองต้องทำถึงขนาดนี้ยายก็ไม่อยากผ่าแล้ว
แล้วว่ายายไม่อยากอยู่กับน้ำแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นมือบางกุมมือเหี่ยวย่นทั้งน้ำตาคลอ
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ยายต้องผ่าตัดรักษาตัวแล้วอยู่กับน้ำต่อไปนะจ๊ะ อย่าทิ้งน้ำไปเลยนะคะยาย เพื่อให้ยายมีชีวิตอยู่ต่อไป ถึงให้น้ำทำอะไรที่มันลำบากมากกว่านี้น้ำก็จะทำ เพราะในโลกใบนี้น้ำเหลือยายแค่คนเดียว อุ้มบุญให้คุณตินปีเดียวทุกอย่างก็จบแล้ว เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปนานๆไงจ๊ะยาย
โธ่แล้วถ้าเองไม่ท้องล่ะจะทำยังไง
ถ้าไม่ท้องคุณตินจะเปลี่ยนเป็นให้เรากู้เงินแทนค่ะยาย ทั้งเงินที่เขาจ่ายหนี้แทนและค่าผ่าตัดของยาย แล้วน้ำจะหาใช้คืนให้เขาในอนาคต ส่วนค่าอุ้มบุญน้ำก็จะไม่รับจากเขา
แล้วคุณเขาทำสัญญาให้เองผ่อนจ่ายกี่ปีต้องจ่ายเดือนละเท่าไหร่ดอกเบี้ยแพงมากไหมยายสงสารเองนะน้ำเดี๋ยวก็ต้องมาทำงานใช้หนี้ไปอีกไม่รู้กี่ปี
ไม่มีดอกเบี้ยค่ะยาย คุณตินให้เราผ่อนจ่ายได้เรื่อยๆ ไม่มีกำหนดเวลา และไม่ได้ระบุว่าต้องจ่ายขั้นต่ำเท่าไหร่ มีน้อยก็จ่ายน้อย มีมากก็จ่ายมากแล้วแต่เรา
น้ำรินบอกยายไปตามที่เขาพูดไว้
อ๋อ ยังมีค่าทำขวัญที่เขาให้ยายต่างหากอีกสองแสนบาทด้วยนะจ๊ะ น้ำพยายามปฏิเสธแล้วเพราะมันเยอะเกินไปแต่เขาก็ไม่ยอม
จริงเหรอคุณตินใจดีขนาดนี้เชียว
จริงค่ะยาย
หากเองคลอดลูกแล้วยกให้เขาไปจะไม่คิดถึงลูกแย่เลยเหรอ
หากมีลูกให้เขาได้จริง ลูกของน้ำก็จะได้ไปเติบโตในครอบครัวที่สมบูรณ์มั่งคั่ง ไม่ต้องลำบากเหมือนเรา น้ำก็ควรดีใจไม่ใช่เหรอจ๊ะยาย
มือเหี่ยวย่นลูบศีรษะหลานสาวเบาๆ เอาเถอะในเมื่อเองคิดดีแล้วยายก็แล้วแต่การตัดสินใจของเองก็แล้วกันอย่างน้อยคุณตินเขาก็เป็นคนดี สุดท้ายยายน้อยก็ต้องจำใจยอม
ยายพูดเหมือนว่าเคยรู้จักคุณตินมาก่อนเลยนะคะ
ยายเคยเจอเขาหลายครั้งและได้ยินคนที่ทำงานของเขาพูดกันว่าคุณตินเป็นคนดีและอยากให้เขาได้ตำแหน่งประธานบริษัทคนใหม่มากกว่าคุณตุลหรือคุณเตชะพี่ชายเขาดูแลสวัสดิการให้พนักงานทุกคนเป็นอย่างดีปรับเงินเดือนให้อย่างเหมาะสมแถมให้เงินส่วนตัวแก่พนักงานนอกรอบเพื่อซื้อของที่ตลาดเขาไปกินกันอยู่บ่อยๆพนักงานเลยรักคุณเขาและเพราะยายรู้ว่าเขาเป็นคนดี ยายเลยตั้งใจทำแบบนั้นลงไป
ทำแบบนั้นลงไป ยายทำอะไรคะ หรือว่า
น้ำรินนึกไปถึงเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่ยายพูดอะไรแปลกๆกับตนถ้ามันถึงเวลาที่ต้องจากกันไปเมื่อไหร่ยายก็จะจากไปให้เป็นประโยชน์กับเองมากที่สุดนะน้ำยายจะทำให้เองมีชีวิตที่ดีกว่านี้
หรือว่ายายตั้งใจให้คุณตินชนคะ
ยายคือว่า เอ้ย หญิงชราถอนหายใจเมื่อเห็นสายตาของหลานที่สั่นระริกนั้นทำให้ยายน้อยต้องยอมพูดความจริงออกมา ยายขอโทษแต่เพราะหมอบอกว่ายายอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนทำให้ผ่าตัดก็สู้ให้ยายตายก่อนเวลาสักนิดแต่ได้เงินค่าทำศพจากคนที่ขับรถชนยายเอามาให้เองใช้โปะหนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ยายรู้ว่าเขารวยและใจดีคงไม่ใจดำชนเราหนีหรอกและไม่ใช่ว่ายายอยากปิดบังเองถึงที่เป็นโรคหัวใจยายมีอาการมานานหลายปีแล้วแต่ที่ไม่ได้ไปหาหมอเพราะคิดว่าโรคความดันที่เป็นอยู่มันกำเริบแล้วยายก็เสียดายเงินเพราะถ้าไปหาหมอก็ต้องหยุดขายของแถมมีค่าเดินทางไหนจะค่ายาอีก ยายอยากช่วยเองจ่ายหนี้ให้ได้เยอะๆแต่เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมายายวูบที่ตลาดเจ้าสมชายร้านข้างๆเลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลยายถึงรู้ว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจและอาการหนักมากแล้วแต่ค่าผ่าตัดรักษามันแพงเกินไปแม้จะเป็นโรงพยาบาลรัฐที่ยายรักษาอยู่ก็คงไม่มีปัญญาหาเงินไปผ่าตัดรักษาได้อยู่ดีก็มีแต่วิธีนี้ที่ยายจะไม่ตายเปล่าไหนๆก็อยู่ได้อีกไม่กี่เดือนอยู่แล้วก็สู้ตายแบบให้เองได้เงินไปโปะหนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เองจะได้ไม่ต้องทำงานงกๆหลายอย่างแบบนี้ ยายน้อยพูดความจริงกับหลานทั้งน้ำตา
ยาย น้ำขอบคุณยายมากนะจ๊ะที่ทำเพื่อน้ำขนาดนี้ ต่อไปยายห้ามทำอะไรแบบนี้อีกนะ รับปากน้ำนะคะยาย
น้ำรินกอดยายทั้งเสียงสะอื้นพลางเช็ดน้ำตาให้ยายไปด้วย มือเหี่ยวย่นโอบกอดหลานรักที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวอย่างสั่นเทาเคล้าปลอบประโลม ยายรับปาก จากนี้ยายจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ถ้าผ่าตัดแล้วยายก็คงเหมือนได้ใช้ชีวิตใหม่ ยายจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเองให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เองพยายามทำเพื่อยายขนาดนี้
ค่ะยาย
น้ำรินพยักหน้ารับพร้อมกับน้ำตาที่ถูกปาดเช็ดให้ด้วยมือเหี่ยวย่นของคนที่เธอรักมากยิ่งกว่าชีวิตเช่นกัน ว่าแต่คุณตินจะมาที่นี่อีกไหม ยายอยากขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป
คุณตินบอกว่าพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมยายหลังเลิกงานค่ะ
แต่ถ้ายายพูดออกไปเขาจะไม่พอใจจนโกรธเราหรือเปล่านะ
ยายไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ คุณตินบอกว่ายายมีส่วนช่วยเขาไว้ เหตุการณ์เมื่อวานนี้รถคุณตินถูกตัดสายเบรก มีคนตั้งใจปองร้ายเขา แต่โชคดีที่เกิดเรื่องขึ้นที่ตลาดก่อน
น้ำรินเล่าในสิ่งที่คุณตินชี้แจงกับเธอให้ยายฟัง เป็นแบบนี้นี่เอง โธ่เราใครกันช่างคิดร้ายกับคนดีๆขนาดนี้ได้ ถึงกับจะเอาชีวิต
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นว่าคุณตินให้เพื่อนที่เป็นตำรวจช่วยสืบให้อยู่
ขอให้ได้ตัวคนร้ายไวๆด้วยเธอจะพระคุณสาธุ บริษัทภัทรไพศาล
อะไรนะ รถหลานถูกตัดสายเบรกแล้วติน
เตชิตถามหลานชายอีกครั้งด้วยสีหน้าตื่นตระหนก
ครับคุณลุง ไอพีเพื่อนผมมันเช็คให้ละเอียดแล้ว
ชายวัยกลางคนกุมหัวใจของตนพลางค่อยๆนั่งลงเมื่อรู้สึกว่าตนเหมือนจะยืนไม่อยู่
ดีนะที่หลานปลอดภัย ต่อไปคงต้องเช็ดรถให้ดีก่อนขับทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ให้ลุงหาคนขับรถที่เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ให้หลานไหม ไม่เป็นไรครับผมหาได้แล้ว อย่างนั้นลุงก็เบาใจ ว่าแต่ตินรู้ตัวคนร้ายหรือยัง ใครที่มันกล้าทำแบบนี้กับหลาน คุณลุงครับ ถ้าผมบอกว่าผมสงสัยพี่ตุลกับพี่เตชะ ลูกชายของคุณลุง คุณลุงจะว่ายังไงครับ
ตินพูดกับลุงแท้ๆของเขาไปตามตรง
ตุลกับเตชะอย่างนั้นเหรอ
เป็นอีกครั้งที่เตชิตต้องยกมือขึ้นกุมหน้าอกของตนอย่างตกใจ
อะไรที่ทำให้หลานคิดแบบนั้น เมื่อวันตอนผมขับรถมาที่นี่ช่วงเช้าก็ยังดีๆอยู่เลย แสดงว่าคนร้ายเพิ่งตัดสายเบรกตอนรถจอดอยู่ที่นี่ ซึ่งผมไปตามภาพจากกล้องวงจรปิด ปรากฏว่าเมื่อวานกล้องเสียโดยที่ฝ่ายไอทีไม่มีใครรู้เรื่อง ดูก็รู้ว่าเป็นคนในและใหญ่พอที่จะทำให้กล้องเสียทุกตัวได้ คนที่มีปัญหากับผมก็มีแค่สองคนนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ดีไป แต่ถ้าใช่ขึ้นมาผมคงไม่ยอมเกือบตายฟรีๆ ดังนั้นผมจึงต้องถามคุณลุงก่อนว่าถ้าเป็นพี่ตุลหรือพี่เตชะจริงๆ คุณลุงจะว่ายังไง ถ้าพี่ๆเขาจงใจทำร้ายหลานให้ถึงแก่ชีวิตขนาดนี้ ลุงก็คงได้แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย แม้จะปวดใจแค่ไหนก็ตาม ผิดก็ว่าไปตามผิด ถ้าพี่ๆเขาทำกับตินขนาดนี้ ลุงก็ไม่ปกป้องหรือเข้าข้างคนผิด ผมดีใจนะครับที่ได้ยินคุณลุงพูดแบบนี้ ขนาดคุณปู่ยังไม่จากไปก็คิดจะฆ่ากันตายเพื่อตัดตัวหารซะแล้ว ถ้าคุณปู่รู้จะเสียใจมากแค่ไหนผมไม่อยากคิดเลย
ตินกล่าวด้วยน้ำเสียงผิดหวัง
แล้วหลานจะบอกคุณพ่อไหม
เตชิตถามพลางนึกไปถึงประมุขของบ้านที่ซึ่งคงตกใจไม่น้อยหากรู้ว่าลูกหลานทำร้ายกันเช่นนี้
ไม่ครับ ผมไม่อยากเอาเรื่องแย่ๆพวกนี้ไปรบกวนให้คุณปู่ไม่สบายใจ ยังไงคุณลุงก็ช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับระหว่างเราสองคนด้วยนะครับ
ตินมองใบหน้าของผู้สูงวัยที่เขารักและไว้ใจรองจากคุณปู่ด้วยสายตาวิงวอน
ได้ ลุงจะทำตามความต้องการของหลาน
เตชิตรับปากหลานชายเพราะเขาก็ไม่อยากให้คุณพ่อรู้เรื่องนี้เช่นกันเพราะเป็นห่วงว่าสุขภาพของท่านอาจจะทรุดลงได้
แต่หลังจากนี้หลานต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะ ลุงเป็นห่วง หรือว่าให้ลุงหาบอดี้การ์ดให้หลานสักสองหรือสามคนดีเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นอีก ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับคุณลุง มันออกจะเอิกกระเริกเกินไปหน่อย เพื่อความปลอดภัยของหลานถ้าเอิกกระเริกไปก็ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรครับคุณลุง ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงผม ผมจะดูแลตัวเองให้ดี คุณลุงวางใจได้ครับ เพราะคนขับรถคนใหม่ที่ผมมีตอนนี้ก็เก่งทั้งเรื่องรถและเป็นการ์ดในคนเดียวกันด้วย อย่างนั้นลุงก็สบายใจ
ณโรงพยาบาล
คุณยายเป็นยังไงบ้างครับ ยังเจ็บแผลผ่าตัดมากอยู่หรือเปล่า
ตินถามหญิงชราที่อยู่บนเตียงคนไข้อย่างห่วงใย วันนี้ยายดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะคุณตินหมอบอกว่าอีกสามวันก็จะได้ตัดไหมแล้วถ้าแผลดีไม่มีอาการแทรกซ้อนก็กลับบ้านได้เลย ยายน้อยเอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใสขึ้นกว่าวันก่อนๆ
ดีจังครับ ดูคุณยายฟื้นตัวไวมาก เดินเหินเข้าห้องน้ำเองได้แบบนี้คงจะหายดีในไม่ช้า
ก็เพราะได้คุณตินที่ช่วยเหลือไว้ไม่อย่างนั้นยายคงไม่มีวันนี้นึกแล้วยายยังรู้สึกผิดไม่หายที่ตั้งใจเข็นรถตัดหน้ารถของคุณ มือหนากุมมือเหี่ยวย่นไว้พลางยิ้มให้อย่างจริงใจ
เรื่องมันผ่านไปแล้วช่างมันเถอะครับคุณยาย แค่ยายพูดความจริงกับผมแค่นั้นผมก็ดีใจแล้ว และเพราะคุณยายเข็นรถเข้ามาขวางไว้ที่ตลาดก่อน จึงทำให้ผมรอดมาได้แถมไม่เป็นอะไรมาก ถ้าหากเลยตรงนั้นไป ผมคงขับรถด้วยความเร็วปกติ ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุตรงไหน เป็นตายร้ายดียังไง ไหนจะน้ำรินที่จะช่วยอุ้มบุญตั้งท้องลูกให้ผมอีก ดังนั้นผมต่างหากล่ะครับ ที่ต้องขอบคุณทั้งคุณยายและหลานสาว
โถพ่อคุณ หญิงชรายิ้มให้อีกฝ่ายอย่างชื่นชมในน้ำใจ
น้ำค่ะคุณติน
หญิงสาววางแก้วน้ำเปล่าลงให้แขก
ขอบใจนะ
ชายหนุ่มยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตรเหมือนทุกวัน
พรุ่งนี้ผมขออนุญาตพาน้ำรินไปฟังผลตรวจร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมเรื่องอุ้มบุญนะครับคุณยาย
ตินหันไปกล่าวกับหญิงชราเมื่อนึกขึ้นได้ว่าคุณหมอนัดเขากับหญิงสาวให้เข้าไปพบ จ้า หญิงชราพยักหน้าอนุญาต